สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
SASOM จริงป่ะ
เอค่ะ
หญิงค่ะ EP 2
กูลืมอ่ะมึง กลับมาพบกับรายการ SASOM จริงป่ะ เอค่ะ
หญิงค่ะ กลับมากันกับ EP ที่ 2 แล้ว
สำหรับ EP 2 วันนี้เรามาพูดถึงเทรนด์กระเป๋าจิ๋วไม่ทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยเห็นกระเป๋าจิ๋วจากแบรนด์ไหนบ้างครับ
ก็มี Chanel Fendi
เคยเห็น Jackboot ใช่ที่แบบอันเล็ก
แล้วก็
แล้วทั้งสองคนแบบว่ามีกระเป๋ารุ่นไหนที่ชอบหรือว่าที่ซื้อไว้ใช้
ๆ ไม่มีนะ หญิงมีปะ
เรามี Fendi Peekaboo แล้วก็ Chanel มันเป็น Chanel รุ่นแบบเราไม่รู้ว่ารุ่นอะไร มันเหมือนเป็นแบบหน้าตาเหมือน reissue แต่ว่าเล็กแบบ
เล็กคือใส่แบบ
ใส่กับโทรศัพท์ไม่ได้
ใส่ลิปสติกได้แท่งหนึ่งอะ
นิดนึง
แล้วถ้าพูดถึงการลงทุนเนี้ยคิดว่าแบบรุ่นไหนที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าคุ้มที่สุดเลย
คุ้มทุกอัน ตัดสินใจซื้อแล้วมันก็ต้องคุ้ม ใส่อะไรไม่ได้มันก็คุ้มเว้ย
วันนี้เรามีเกมมาให้เล่นกัน โดยที่ทั้งสองคนต้องแข่งกันยัดของลงในกระเป๋าจิ๋วทั้งหมด กติกาก็คือ หากใครยัดของทั้งหมดลงไปได้เร็วที่สุด จะเป็นฝ่ายชนะไป
ยัดได้กี่อันดีกว่า
ยัดได้กี่อัน
ในกล่องเราไม่บอกว่ามี item อะไรบ้าง แข่งเกมกันเล่นว่าจะได้อะไรไปอย่าง
แม่
โอเคครับ ด่านที่1เนี่ยสำหรับเกมของวันนี้ก็คือจะต้องมีมินิเกมที่จะมาแข่งกัน เพื่อเลือกกล่อง Mystery Box ที่ข้างในนั้นมีกระเป๋าจิ๋วอยู่ โดยเกมที่ให้เล่นก็คือ การพูดประโยคโดยไม่ใส่ทำนอง
แล้วดูยังไงว่าแพ้ชนะ คือห้ามใครมีทำนองก็แพ้เลยอย่างเงี้ย
โอเค คืออย่างนี้ สมมติหญิงเริ่มก่อนนะ หญิงต้องพูดเนื้อไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วเอก็ก่อกวนไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวเราจับเวลาใครสามารถไปได้แบบไกลกว่ากันอ่ะคนนั้นชนะ
โอเค
โดยที่ไม่มี
โอเค
โดยที่ไม่มีทำนองไม่หลุด
ทำนอง
<coughs> ได้ได้เราชนะ
เนื้อไม่หลุด ใช่ งงมาก
ไม่รู้จักเพลงนี้ด้วยซ้ำอ่ะ
เมื่อกี้คุณว่ามันใช่ไว้ก่อนอีกสักพักแล้วเธอ
อ๋อ
เออ
ครับ
อันนี้คือเราใครเริ่มก่อนเนาะ
ปังฉุบอ่ะ
เอาไปชุบเหรอ
เป่ายิงชุบ เอาเสมอเสมอ
เหมือนกันเอาใหม่เอาใหม่
เป่ายิง
ยิงฉุบ
เป่ายิง
ฉุบกูแพ้กูแพ้เอ้ยกูแพ้
เอา
เอา
กูแพ้
งั้นหญิงเริ่มก่อน เอสามารถก่อกวนหญิงได้หนึ่งสองสาม
โอเค ฮัลโหล
ฮัลโหล
วางมัดจำไว้ก่อนอีกสักพักแล้วเธอค่อยผ่อน
แป๊บนึงนะถึงนะ
ใจกลางใจกลางความคิด
ถึง
แป๊บนึงนะถึงนะ
ใจกลางใจกลางความคิด
ถึง
ถึง
ฮะ
อุ้ย มันคุ้นนิดนึงอ่ะ
หญิงได้ไป 17วิ
ความคิดถึงยากอ่ะ
เดี๋ยวเอนะ เดี๋ยวนะนับไปก่อน
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
โอเค
สอง
หนึ่งสองสาม
ปม
ฮัลโหลโฟร์มดวางมัดจำไว้ก่อนอีก
ปม ปม
บอกให้อยู่ว่า
ไม่ยังไม่
บอกให้อยู่ว่า
ไม่ยังไม่
บอกให้อยู่ว่า
โอ้อ่านไม่ได้อ่ะ
บอกให้อยู่บอกให้รู้
ลิ้นมันพัน
เอได้13วิ
โอ้ย
เอ้ยเราได้กี่วินะ
17.55
โอเค
มันแน่นอก ก็ยกออก
อันนี้เพลงตัดสินนะใครชนะชนะเลยนะ
อ๋อนี่คือมันเปิดเพลงที่พวกเราต้องร้องตั้งแต่ตอนที่เราเดินเข้ามาเลยนี่หว่า
ใช่ใช่เว้ย
ไม่มันลายเนาะ
<laughs> มันร้ายมากค่ะคุณแม่
เออ
หัวหน้าค่ะ
ครับเป่ายิงฉุบครับใครจะเริ่มก่อน
มึงนะ เป่ายิงชุบ
เป่ายิง
เป่ายิงชุบ ให้แล้วอะ
เริ่มนะ
ได้
1 2 3
มันแน่นอกมันแน่นอก
มันแน่นอก
เย่ มันบอกมันแน่น
ถึง3 วิป่ะ
มัน
ไหนนะครับ
แน่น
1
มันแน่น
2 3
มันแน่
มันแน่นอกเย่มันก็ยกออกเย่ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวมันก็ใจถลอก
นอก มันนกออก ให้แบกเอาไว้นานไปใจ ตลอด ตลอด
ก็ใจถลอก
ก็ใจถลอก
ผิดเพื่อนผิด
เดี๋ยวผิด
เพราะว่ามันพูดต้องยกออกด้วยเว้ย
แต่ว่า พูดได้ยาวกว่านะ
เห็นปะ
เดี๋ยวให้กรรมการโหวตถ้าโหวตให้เอชนะยกมือ
เนี่ย
มันแน่น
มันแน่นอก
ความผิดของคุณมันหนักหนากว่า
มันชัด
เพราะฉะนั้นข้อแรกคือเลือกกระเป๋าเนาะ
เลือกกระเป๋า
มันมีกล่องอยู่3ใบให้เอเลือกมาว่าจะเลือกกล่องใบที่1ใบที่2หรือใบที่3
โอ้โห
อ๋อ
เอเลือกเลยครับ
เอาเลือกเลยเหรอ1 2 3 3
เราหนึ่งเราหนึ่งเราหนึ่งเพราะเราเป็นที่หนึ่งใช่
กระเป๋าที่เอได้ก็คือ
พาม
พามพาม Fendi Peekaboo Micro
ส่วนกระเป๋าที่เราได้ก็คือเป็น Peekaboo Micro เหมือนกัน
ว่า
ถือว่าเป็นการ
ทำเกม
fair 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 fair
แฟร์
ที่สองก็คือ
คือรอบ 2เนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ช่วยให้1ชิ้นอย่างที่1คือเทป
หน่วง
เดี๋ยวกรรไกรนะเอามาทำไม
2คือกรรไกร3คือหนังยางอ่ะเป่ายิงฉุบ
อะไรวะเนี่ย
เป่าใครชนะได้เลือกอุปกรณ์ก่อน
เป่ายิงชุบ กูแพ้ละ
1-0 เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
1-0 เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
2-0
ไม่ต้องถึง3แต้มหรอ
เรียบร้อย Best of three
มึงจะได้หนึ่งก่อน
มึงจะได้ชนะแค่เป่ายิงชุบกูนี่แหละ
พร้อมโอเคเลือกแล้วนะ
เลือกเลยครับเลือกเลยครับ
ฉันจะให้แล้วอ่ะ
คิดดีๆว่าเสมอ
เอาหนังยางก่อน มันจะได้เอาไม่พันไงให้มันแบบยัดเข้าไปง่ายๆ
พูดอะไรวะแล้วเราได้เลือกอะไรก็ได้
เลือกเลยครับ
โคตรทำพันอะไรกูพันของไว้ที่แขนกูด้วย
มึงเอากรรไกรมึงจะเอากรรไกรยัดเข้าไปในนี้ไง
เลือกได้นะครับ
แป๊บหนึ่ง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  กูว่ากูอาจจะฉีกของได้ด้วยตัวเองก็ได้เอาอันนี้ก็ได้อันนี้นี่นี่นี่อันนี้
หนึ่ง โอเคโอเคและของที่เอเลือกมาก็คือ
โอเค หนังยางกระติก
หนังยาง
หนังกระติกหนังยางกระติก
หนังยางหนังกระติก
หญิงเลือก
เทปจ้า
เกมต่อไปที่เราจะเล่นกันก็คือเกมแปะ
กูพร้อม
Post-it ไว้ที่ตัวแล้วก็เต้นหรือทำยังไงก็ได้ให้ Post-it หลุดเดี๋ยวจะให้ฝั่งตรงข้ามแปะ Post-it แล้วก็แข่งกันว่าใครเอาออกได้เร็วกว่ากัน
ไปไหนปะ
ไปเลยก็ได้
เอาหมดเลย
โอเคโอเค
เอาเก้าอี้ออก
เหนียวเชียว
ยืนได้อะ
ได้
5 วิสุดท้าย5 วิสุดท้าย
วิมันมีอันนึงหล่นลงไปอ่ะ
4 3 2 1 0
มึงแปะ
ใครออกหมดก่อนนะ
โอเค
3 2 1
เดี๋ยวนะ เปิดเพลงให้หน่อยดิ
เออขอแบบ
เปิดเพลงให้หน่อย
อึงอึงจริง
3 2 1
เอ้ย ไม่ เอ๊ะคือเอามือจับเสื้อไม่ได้ใช่ไหม
โอ้โอ้
กูเหนื่อย
เวียนหัว
แป๊บนึงมือกูจะมาต่อแล้วเนี่ย
เล่นกัน
มึงค่ะกูเป่ายังไม่หลุดเลย
เหลืออันนึงเหลืออันนึง หมดแล้ว
อันนี้เหนียวมาก
นี่แล้วผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ เอ
เฮ้ย
หญิง
โอเค ขอโทษ
เราชนะเขาได้
แล้วผู้ชนะในเกมนี้ก็คือหญิงนั่นเอง เพราะฉะนั้น หญิงนะครับที่จะได้เลือก
ใช่ค่ะ
ของที่จะใส่เข้าไปในกระเป๋า mini bag ก่อน
เหมือนเดิม1 2 3เลือกเบอร์อะไร2
ใจไม่ดีเลยอะ
เอเลือกเบอร์อะไร
สาม
อ่ะ3
สามน่าจะต้องดี
ลองทายดูว่ามีอะไรอยู่ในกล่อง
ต้องมีกระดาษแน่นอนต้องมี Post-it ชัวร์ๆแล้วก็มีแบบ
กระดาษเว้ยปะวะ
มึงมันมีอะไรหนักๆที่มันแบบ
หรือไม้จิ้มฟันวะ
เหมือนจะมีต้องมีลูกบอล
ไปนะ
3 2 1ไปเลย
โอ้โห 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 เพื่อน
ถูกคู่
เอ้ยคุณจะเอากันไกล
ทำยังไงก็ได้แต่ขอให้ยัดลงไป
อันนี้นับด้วยเหรอ
นับ
กูเทมาทำไม
อะ ของเรามีทิชชู่หนึ่งม้วนเล ไม่หนึ่งแต่สองห่อสายวัดตัว
และ
กระดาษ A3
มีถุงนะฮะ
อู้ กู้คืออะไร
ลูกโป่ง โอ้ อยากได้กรรไกรมากตอนเนี้ยอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรจะให้แล้วเหรอซอสมะเขือเทศนะฮะอันนี้เกี่ยวปะ
เกี่ยว
แล้วก็บัตรสะสม authentic โอ้สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
โอเค
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
พร้อมนะ
3 2 1เริ่ม
กูจะกินซอสมะเขือเทศก็ไม่น่าใช่
ของกันได้
อย่างเยอะเลย
ของกันได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่แหละ ไม่แหละแบบ ไอ้เหี้ย ไหนวะไหนวะ ไหนวะ
แม่งหนังกระติกไม่ช่วยอะไรเลย
เอลลี่ติดตัว
โยนไปหมด
โอ้ย น้ำตาจะแบบ
กูแบบพอง
4 3 2 1
ดูเลขนี้ดิ
ไม่ช่วยอะไรเลย
กูพันไปได้อย่างเงี้ย
ไม่ช่วยอะไรเลย
ที่ช่วยมากสุดปากพวกเราเลย
จริง
เดี๋ยวเราเอาออกมาดูไหมนับทีละชิ้นเลยว่าใครยัดใครก่อน
โอเค
ทิชชู่นี่คือถือว่าเป็นกี่ใบ หนึ่งชิ้นเหรอ
เออ
ชิ้นเดียวงั้นกูใส่ไปแค่ใบเดียวก็ได้แล้วป่าวะ
ไม่ มันต้องใส่ให้หมดทำไมมึงไม่ทำให้เปียกอะ ล้อเล่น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 
อ่ะเริ่มจากของใครก่อนดี
พร้อมกันอ่ะพร้อมกันพร้อมกัน หนึ่ง
หนึ่งเนี่ยหนึ่งนะฮะ
อันนี้ถือว่าหนึ่งหรือสองทิชชู่กับแกน
รวมกันเป็นหนึ่ง
เสียเวลา หนึ่ง สอง
นี่หนึ่งนี่สอง
สาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ของกูมันใหญ่อ่ะ
10
และผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ
อารินา
อารินาครับ
โอเค
เป็นไงบ้างครับกับวันนี้
รู้สึกว่ากระเป๋าใบเล็ก แต่ว่ามันจุได้เยอะกว่าที่คิด
เขาเรียกว่ากระเป๋าโดราเอมอนนะจ๊ะ
แล้วก็บทสรุปของเกมในวันนี้นะครับ คนที่ชนะไปก็คือ หญิง
บู สำหรับ EP นี้พวกเราก็ขอขอบคุณนะคะที่มาร่วมสนุกกับไม่ใช่
ใช่ไม่ที่มาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อ ๆ ไปด้วยอย่าลืม
ฝากกดไลค์ กดแชร์และ subscribe
Subscribe บาย